ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
สมุทรปราการเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกรายและพบคลัสเตอร์ใหม่อีกสองแห่งในเขตอำเภอเมืองนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานการแถลงข่าวเรื่องสถานการณ์และการดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ สามสิบห้า ณ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนายแพทย์พรณรงค์ศรีม่วงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนายแพทย์นนท์จินดาเวชรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการร่วมแถลงข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ พบผู้ป่วยรายใหม่จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก รายในพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก รายอำเภอเมือง หนึ่งร้อยสิบ รายพระประแดง สิบสอง รายบางพลี ยี่สิบหก รายพระสมุทรเจดีย์ เจ็ด รายบางเสาธง เจ็ด รายบางบ่อ สี่ รายได้รับมารักษาต่อในจังหวัดสมุทรปราการ สามสิบ รายเสียชีวิต หนึ่ง รายชายไทยอายุ เจ็ดสิบหก ปีประวัติเสี่ยงสัมผัสผู้ป่วยยืนยันโรคประจำตัวเบาหวานความดันโลหิตสูงที่อยู่ขณะป่วยตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการด้านนายแพทย์นนท์จินดาเวชรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าพบคลัสเตอร์ใหม่ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองในหมู่บ้านเอื้ออาทรชุมชนเทศบาลตำบลบางเมืองมีผู้ติดเชื้อแล้ว สี่สิบ รายเป็นคลัสเตอร์ในหมู่บ้านเอื้ออาทรพบผู้ป่วยรายใหม่ สามสิบสี่ รายและคลัสเตอร์ในชุมชนเทศบาลตำบลบางเมืองมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมด หก รายรวมทั้งสองคลัสเตอร์ สี่สิบ ราย
เมริกา ประเทศอินเดีย ประเทศบราซิล ประเทศฝรั่งเศส และประเทศตุรกี ตามลำดับ สถานการณ์ในประเทศไทย หนึ่งหมื่นหกพันสามสิบหก ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหกสิบเก้า ราย เสียชีวิต สามล้าน
นะครับทางฝั่งพระสมุทรเจดีย์ก็จะมีบริษัทนิวแสงไทยอินดัสทรีนะครับที่เริ่มพบปรับรายนะครับ ตอนนี้ของอำเภอเมืองยอดสะสมก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับบางพลีก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ บางเสาธง
มันก็เข้าไปก็กด มันก็สร้างไม่ได้ นะครับอันนี้หลักง่ายๆ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด